สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
อย่าง
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับคุณ
ก็ดีครับ เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมา ร่วมงาน Bangkok Fashion Week ซึ่งก็วันนี้มาร่วมงานของLeisureProjects ครับ
ผม คือผมไม่เคยมานั่งชมแบบนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกปีแรกเลยที่มานั่งชม แต่ว่าเคยเดิน 3-4 ปีที่แล้วครับ
เป็นไงคะแบบว่าพอเป็นแบบมาดูครั้งแรกมันความตื่นเต้นมันว้าวขนาดไหนคะ
ชอบไหม
มานั่งชม ผมรู้สึกว่าตอนพวกผมเดินอ่ะตื่นเต้นกว่ามานั่งชมนะแต่มานั่งชมอ่ะเรารู้สึกว่าเราได้เห็นหลาย ๆ อย่าง เห็นเขาวิธีการเดินของเขาเห็นชุด เราได้มองรายละเอียดมากขึ้น
สำหรับเราล่ะเป็นที่บอกว่าไม่ได้มาดูครั้งแรกพอแบบมาดูครั้งนี้มันมีความแปลกใหม่ยังไงบ้าง
คือแปลกใหม่ส่วนตัวเนี่ย คือปีที่แล้วผมก็มาของ LeisureProjects เหมือนกัน แต่มาคนเดียว
อ่า
ก็จะเหงาหน่อย
ปีนี้ก็ยังเหงาอยู่ไหม
ปีนี้ มีเพิร์ลมาด้วยก็จะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาสบายใจ
โอเค ตอบดีมาก
<laughs> สบายใจ
เราสองคนก็คือชื่นชอบแบบด้านแฟร์อยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็สนใจด้านนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำดีหรือยัง
<laughs> ให้คนอื่นพูดดีกว่า
ใช่ แต่ว่าวันนี้แบบโชว์ดูน่ารักมาก ผมรู้สึกว่ามันมีชุดหลาย ๆ ชุด ที่แบบเราอยากซื้อมาใส่เองเลยอ่ะมัน
มันดูสบายเนาะดู casual ดูแบบ
เออ smart casual
แล้ววันนี้ดูรู้สึกว่าเหมือนจะมีรองเท้าแตะเยอะมาก 80% เลยมั้ง
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่ดูสบายสบายมันดูไม่อึดอัดอ่ะ
อืม ใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบการแต่งตัวแบบไหนคะแต่ละคนสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมชอบน้อยแต่มาก
แปลว่า
แปลว่า
อย่างเช่น
อย่างเช่นใส่น้อยๆเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบแต่ว่าเราเลือกให้มัน match กันมันก็จะดูมากขึ้นมาได้
อ่า
ด้วยสีด้วย
แล้วปกติแต่งตัว match กันบ่อย
อะไรนะครับ
ปกติ
match กันบ่อยไหมที่จริงอ่ะ
match กันสองคนเหรอครับ
มันจะ match กันโดยที่เราไม่ได้นัดนะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไร รู้ใจ
เอ้ย
เปล่าฮะ
ถามคำถามชงอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ชอบสีคล้ายๆกันไง
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบขาวดำเทา
ก็เลย อยู่แค่นั้นแหละ
เออ
ในมุมมองแฟชั่นเรามองยังไงเพราะตอนเนี้ยคือสายแฟร์ในแบบบ้านเราคือมาแรงมาก
ใช่ครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากที่แบรนด์ไทยหรือว่าศิลปินแล้วก็ดีไซเนอร์ของไทย คือส่งแบรนด์ไทยไประดับโลกได้
ค่ะ
ซึ่ง เราก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เหล่านั้นอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับใครที่สนใจ หรือใครที่ยังไม่ได้มานะฮะ งานมีตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 19 เลยนะครับพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้เรามาเดินแบบด้วย
ใช่พรุ่งนี้เรามาด้วยใครสนใจก็มาเจอกันได้นะครับ
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week นะครับผม
กลับมาถึงซีรีส์ของเราทั้งคู่หน่อยเป็นไงตอนนี้กระแสร้อนมา
ครับ ก็ละครสลักรักในแสงจันทร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ
ไปดูด้วยนะครับ
เขารู้กันหมด
อ๋อตอนนี้ก็
เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูไง
ใช่ใช่ตอนนี้ EP 10แล้ว เหลือแค่
ยัง
EP 10แล้วคุณได้อยู่ปะเนี่ย
อ๋อ EP 10 ละ EP 10ละ
เหลือแค่ 2 EP เท่านั้นจะจบแล้ว
ลืม
แล้วก็ เรามีนัดกับแฟนๆด้วยดู Final EP พร้อมกัน
ใช่
อาทิตย์หน้า
เป็นไงคะ
ซึ่งก็คืออีก 2-3 วันนี้แล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรแบบขายบัตรหรือว่า
บัตรโซเอาเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้อวดปะ
ปวดนิดนึง
ตอนที่รู้ว่าบัตรโซเอาเป็นยังไง
<laughs> ชอบ
ดีใจมาก
ดีใจมากครับ
ดีใจมาก แบบ
โซเอาภายในวันเดียวอ่ะ
ดีใจที่ ดีใจที่ทุกคนอยากจะ มาดูละครพร้อมกับเราแล้วก็ชื่นชอบละครเรา มันเหมือนแบบ
เขาอินไปกับเราเราก็ดีใจ
ชื่นใจอ่ะชื่นใจ
ใช่
และ EP Final อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรพิเศษคะ
แฟนๆต้องเตรียมอะไรทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าหมอน
เตรียม
โอ้โห
เตรียมไปได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วก็ มากกว่านั้นคือ final ของเราเนี่ยฉาย2ชั่วโมง
เต็มเต็ม
ก็คือเป็น EP สุดท้ายที่ยาวหน่อย
เตรียมขวดไปด้วยนะครับ
กดทำอะไร <laughs> กินน้ำ
กินน้ำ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 
กินน้ำใช่ไหม กินน้ำ
นั่นคือเป็นแบบเวอร์ชัน uncut ไปเลย
ใช่ครับแล้วก็จะมี benefit ด้วยได้มาถ่ายรูปกับพวกเราตั้งแต่เจอกันตั้งแต่แบบบ่ายๆยันดึกไปเลยครับ
บ๊ายบาย
เป็นไงคะความรู้สึกการเดินทางมาจนถึงสิ้นสุดแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากมันเวลามันผ่านไปเร็ว
แป๊บเดียว แต่เหมือนเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากเนาะในเวลาที่มันแป๊บๆเนี่ย
แล้วก็ ก็อย่างแรกก็คือได้ แบบได้เล่นตอบโต้กับแฟนคลับค่อนข้างเยอะ
ใน X
แล้วก็แบบ เห็นคนใหม่ๆที่มาทำความรู้จักกับเราแฟนๆคลับใหม่ๆซึ่ง ก็รู้สึกว่า มันใหม่ดีอ่ะมันใหม่ดีแล้วมันก็น่ารักดีครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
แล้วในทุกๆ EP คือเราติด feedback ตอบ
ตลอด
พร้อมเลยแบบ real time ก็คือเข้าไปใน X แล้วก็ ปั่นเทรนกัน
แล้วเราก็มี space กันหลังละครจบด้วย
พูดคุยกันหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ละครของเราเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็ดราม่ามาก
เราต้องปลอบใจนิดนึง
แฟนคลับ หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยมันช้ำใจซะเหลือเกินเราก็เลย เฮ้ยมาให้กำลังใจหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากจะหนักกว่าเดิม
<laughs> เจอพวกเราไปเนี่ย
ดราม่าแบบนี้ EP สุดท้ายนี่คือเตรียมผ้าเช็ดหน้ามา กันเลยไหมคะหรือยังไง
ผมว่าการร้องไห้หรือว่าการดราม่าเนี่ยมันก็อาจจะ มองได้สองทาง มีความสุขไปเลยหรือเศร้าไปเลย ก็อาจจะให้ทุกคนมาลุ้นกันแต่ผมบอกเลยว่ามีน้ำตาแน่นอน
แต่พวกเราจะมีน้ำตาไหมเพราะว่า
เฮ้ย
เรามีน้ำตาไหมเราทั้งคู่
แบบว่า เพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามัน เดินทางมันสิ้นสุดแล้วอ่ะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พวกเรามีน้ำตาอยู่แล้วครับ
คือผมไม่อยากซึ้งมากอ่ะ
ออกตัวเลยว่ามีน้ำตาอยู่
แต่ว่า <laughs>
พวกผม
ไม่คนอื่นเขาจะแบบว่า ไม่มีแน่นอนพี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คือออกมาเลย
อ๋อมีใช่ใช่
ออกไปก่อน ออกไปก่อน
ไม่ก็มันจบแล้วอ่ะเรายังอยากอินกับมันต่ออ่ะก็โปรเจกต์เรามันจบแล้วอะไรเงี้ยมันเร็วเร็วไปนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ก็ทำไงได้
แล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กับการเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับกับการที่ เราได้เจอบทบาทที่แตกต่างแล้วก็เจอกับพี่ๆนักแสดงที่มีความสามารถมากๆรวมถึงมาร่วมงานกับเพิร์ลครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ พี่ๆแฟนคลับทุกคนรู้จักเราด้วยเนาะพี่ก็ได้มาแบบมาเจอกันมาพูดคุยกันซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก
แล้วเราผมได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยอะ ได้แล้วก็ได้พบปะกับคนใหม่ๆได้ เหมือนเราได้เติบโตขึ้นจากละครเรื่องนี้เยอะเลยทั้งวิธีคิดทั้งวิธีการทำงานซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
ถือว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นจุดเติบโตของเราทั้งคู่เลยไหมคะ
ก็เป็นการเติบโตอีกก้าวหนึ่งครับที่สำคัญมากอย่างพีคก็คือเพิ่งมีโอกาสมาร่วมงานกับช่องวัน เป็นครั้งแรกแล้วก็เล่นละครด้วยกัน แล้วก็ คิดว่ามันก็น่าจะเป็นการเติบโตอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นอย่างตอนนี้ก็ได้เรียนเต้น เรียนร้องเพลงบ้างก็เลยเป็นอะไรใหม่ๆบ้างอะไรครับ
ๆใหม่สุดก็คงจะเป็นเต้นแหละตอนนี้
ก็คือเตรียมโชว์สำหรับ Final EP
ไม่บอก
อาจจะ
ไม่หลุดมาเลย
อาจจะยังนะ
อาจจะเป็นงานอื่น
<laughs> เข่าเขายังไม่ค่อยดีไง
อาจจะนะ
อาจจะ หรือว่าซีรีส์เรื่องต่อไปนะ
หรือคุณจะเป็นนักเต้นนะซีรีส์เรื่องต่อไป
ก็ ถ้าคนดูอยากดูพวกเราก็ทำได้
เดี๋ยวผมจะเป็นครูสอนเต้น
งั้นคุณต้องเก่งกว่าผมนะ
สุดๆอ่ะ เป็นโค้ช
อ่ะเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วอยากให้พูดถึงกันและกันหน่อยตั้งแต่แบบ day one จนถึงวันนี้
ในวันเหรอครับ
ตั้งแต่ day one ที่เจอกันเลย
อันนี้ต้องซึ้งไหมเนี่ย
เออนั่นสิ
ต้องเจอทิชชู่ปะ
<laughs>
deep talk เหมือนกันนะเนี่ย
Day one เหรอครับต่อหน้าหลายๆคนเลยอ่ะตอนนี้ ก็ผมรู้สึกว่า เพิร์ลเก่งขึ้นเยอะ เพิร์ลแบบ เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็ ผมเห็นพัฒนาการของเพิร์ลอย่างก้าวกระโดดมาก ก็พัฒนาต่อไป นะ
ก็จริง
ผมก็จะพยายามเหมือนกัน
<laughs> ก็จริงก็จริงคุณพูดถูกเลยเนี่ยพูดดีมากเลย
นั่นแหละ
สำหรับพีคคือ ผมเห็นตั้ง ตอนแรก คือด้านฝีมือผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเขาเก่งอยู่แล้ว แต่เขาก็พยายามพัฒนาขึ้นเขาไม่ได้ประมาทเลยกับการทำงานของเขาเขาหมายถึงว่าถึงเขาจะมีความสามารถอยู่แล้วมีประสบการณ์อยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ประมาทที่จะทำการบ้านมาที่จะ ทำในแต่ละอย่างให้มันดีขึ้นไปอีก
ขอบคุณมากครับ
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเรื่องการพูดคุยเรื่อง การ นิสัยใจคอเขาก็
ชอบเลยแหละใช่ไหม
ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากคนที่อาจจะ
<laughs>
ไม่ค่อยพูดกับคนอื่นมากสักเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเขาพยายามพูดมากขึ้น
ครับ
เข้าหาคนมากขึ้นคุยเก่งขึ้น หรือคุยเก่งแต่กับผมก็ไม่รู้ แต่ก็รู้สึกว่า เขาก็เติบโตขึ้นในทุกๆด้านเหมือนกัน เนาะ
ครับ
ครับ
ถ้ามันมีวันหนึ่งซีรีส์เรื่องใหม่บทมาเสนอให้เราเราอยากเล่นแบบประเภทไหนแล้วแบบดราม่าเราเล่นแล้วมัน success แล้วอะอยากเล่นไหม
ก็ดราม่าอีกครับ
แต่ดราม่าอีกชอบดราม่าชอบร้องไห้
ชอบ ก็ดราม่าอีก
<laughs> ก็
ไม่อยากแบบ
ถามผมยัง
คุณอยากเล่น rom-com ไงผมรู้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แต่ที่จริงแล้วคือผมก็รู้สึกว่าดราม่าก็เป็นทางของเราเหมือนกันที่ เราก็ รู้สึกเล่นแล้วมันอินดีอะแต่ว่า ถ้ามันเพิ่มด้านอื่นๆมาบ้างอย่างเช่นการบู๊ที่คุณชอบอยู่แล้ว
อ่ะก็บู๊ในดราม่าก็ได้
เออบู๊ด้วยดราม่าด้วย มันก็อาจจะเป็นรสใหม่
เขาชอบปูทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมชอบออกแรงไง
ๆเอ้ย
บ้านะออกแรงแบบไหน
ได้หมด
<laughs>
<laughs>
นั่นแหละ
ที่จริงแบบไหนก็ได้เนาะเพราะว่าแต่ว่า ก็ แบบไหนก็ได้แหละ
อืม
ถ้าถามว่าเรื่องต่อไปจะเป็นแบบไหนเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเรื่องต่อไปเนี่ย
อะไรคุณรู้แล้วเหรอ
เออ ไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่
อ่ะอย่าหลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุดพี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากจะเห็นเรา ใน character ที่แตกต่างจากเรื่องนี้ก็ได้ถูกไหมครับเออถ้ามาผมเล่นเป็นเจ้าอีกเขาเล่นเป็นศาสินเหมือนเดิมก็
ใช่ใช่ ก็ไม่ น่า
อาจจะเอ้ย มันเป็นเรื่องเดิมเออก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆ
ไม่สนุก
character ใหม่
ผมเป็นเจ้า
ผมอาจจะเป็นนักดนตรีเล่นไวโอลินก็ได้
เออ
สลับกัน
ใช่ อะไรอย่างนั้นไป
โอเคให้ฝากผลงานเลยค่ะฝาก Final EP
ได้อ่ะฝากละครหน่อย
ทุกคนครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับวันนี้วันเสาร์แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์วันจันทร์ EP ที่11แล้ววันที่21ก็คือวันอังคารก็เป็น EP ที่12 Final EP ของพวกเรา ใครที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรก็ รอดูหน้าจอได้นะครับปั่นเทรนไปด้วยกันครับ ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเรา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็น week สุดท้ายแล้วนะทุกคน ทุกอย่างมันเดินทางผ่านมาเร็วมากแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ ให้กำลังใจพวกเราตลอดแล้วก็ enjoy กับการดูละครของพวกเราแล้วก็รักละครของพวกเรา พวกเราก็จะทำให้ทุกคนมีความสุข
จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ครับ
แต่หวังอะไรกันนะ
ฝากด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ